สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ได้กลับบ้านครับผม กลับมาบ้าน พักผ่อนครับ วันหยุดครับผม นะครับ กินกาแฟครับผม เช้าๆ บรรยากาศฟังเสียงนก อยู่กับธรรมชาติครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบมากครับ จิบกาแฟฟังเสียงนกฮ้องครับผม เดี๋ยวมื้อนี้มีเมนูเด็ดแน่นอนครับผม บรรยากาศ มีต้นม่วง มะม่วงดกดกครับ มีหลานขี้ดื้อครับ มาวนเวียนอยู่นำ เดี๋ยวมื้อนี้ว่าผมสิมีเมนูหยังก็รอติดตามครับผม นี่เป็นบักม่วงกะล่อนครับผม หรือว่าบักม่วงหยังผมก็บ่รู้ว่าภาษาไทยเอิ้นหยัง แต่อยู่แถวบ้านเอิ้นว่าบักม่วงกะล่อน ที่เปรี้ยวๆ ครับ แต่พอยามสุกมันก็หวานครับ อันนี้ดกครับ ม่วงกะล่อนนี่ดกแฮง นี่ก็มาเป็นบักม่วงหยังล่ะ เขาเอิ้นบักม่วงงาช้างพะนะ หมู่หน่วยใหญ่ๆ ยาวๆ ครับ แต่บ่ค่อยดก นี่ ลูกใหญ่ๆ ยาวๆ แต่ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวผมสิให้มาเบิ่งอีก บักม่วงอีกชนิดหนึ่ง มีม่วงอยู่สามต้นครับ แต่อันนี้บ่ดกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบักม่วงแก้วครับผม ม่วงแก้วแบบบ้านเฮาครับ บ่ค่อยดกครับ ม่วง แล้วก็หน่วยบ่ใหญ่ ปลูกแบบธรรมชาติ ปล่อยไว้ตามธรรมชาติ นี่ครับ มะม่วงแก้ว กินส้มนี่แซ่บครับ ม่วง นี่มาเจอต้นนี้ก็เป็นเขียวเสวย เขียวเสวยก็บ่ค่อยดกครับ ก็พอเป็นหน่วยพอได้กินครับเนี่ย โน่น อยู่ข้างบน เขียวเสวย ปีนี้บักม่วงบ่ดกเลย ปีนี้ครับ เนี่ยครับ เริ่มเขาเป็น คือก็ปลูกแบบธรรมชาติเนาะ เฮาบ่ได้รักษาหยัง ปล่อยให้เขาเกิด แล้วก็มีโรคแมลง มีหยังมากิน รู้สึกว่าผมเหลียวเห็นอยู่ต่ำๆ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาออกลูกอยู่นี่เลย ติดลูกอยู่กิ่งมัน ต้องใช้ตัด ต้องตัดออกให้มันออกต่ำๆ มันเป็นแม่ เขาบ่สมบูรณ์ครับ นี่ก็คือบริเวณรอบๆ บ้านครับ นี่เป็นทุ่งนา นี่ก็เสียงนกเจี้ยวจ้าว นี่ทางโซนหน้าบ้านครับ นี่โซนนี้ นี่บ้านอยู่ขอนแก่นนี่ครับ อันนี้ไอ้ข้างหน้า นี่ อันนี้เป็นโรงงานที่เขาผลิตไอ้ยากระษัยเส้นตราอิหยังล่ะ งัวเทียมเกวียนครับผม ของเป็นโรงงานผลิตยากระษัยเส้นครับผม นี่คืออยู่ใน ตรงนี้ก็จะเป็นเขียวเสวยอีกต้นหนึ่งครับผม แต่ต้นนี้แต่ก่อนจะดกมากครับเนี่ย ดูสิ ดูพวกนี้ โอ้โห คือเราปลูกแบบไม่ได้ดูแลอะไรเขาเลยครับผมเนี่ย ข้างบนก็จะโดนตัดยอดออกไปแล้วครับผม เพราะว่ามันจะสูงแล้วมันจะอาจโค่นได้เวลาพายุเข้ามา ก็เลยตัดยอดเขาทิ้งครับ ก็ใช้ได้เลยครับต้นนี้ เขียวเสวยครับผม โอเคครับ เนี่ย นี่ครับ วัตถุดิบวันนี้ครับผม ไก่บ้านตายครับผม ไก่บ้านตายไปตัวหนึ่งครับ มามื้อแรก นี่การตายเกิดขึ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวมารอชมว่าผมสิเฮ็ดหยังกินครับผม <laughs> มีการตายเกิดขึ้น ถ้าเบิ่งมื้ออื่นสิมีหยังตายรายต่อไปครับผม เนี่ยครับ ผมสิย่างต่อไปก็เป็นขั้นตอนการหมักง่ายๆ ครับ นี่ใส่ผงชูรสนิดนึง กะผงปรุงรสครับ นิดนึงพอ แล้วก็น้ำปลาร้าครับ ที่เด็ดสูตรใหม่ พอครับผม แล้วก็เฮาก็หมักทิ้งไว้จัก 10 นาทีแล้วเฮาก็หมักทิ้งไว้จัก 10 นาที เดี๋ยวเฮาเอาไปย่างครับผม ผมย่างนิดหน่อย โอเคครับ รอติดตามชม นี่เราก็ทำการย่างครับผม นี่ครับ ย่างไก่บ้านกินกับตำบักถั่ว อาหารเช้านี่ครับผม ครับ โอ้ มันเยิ้มๆ เลยครับ ไก่เรียบร้อยแล้วครับนี่ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พบกับผมนักการในช่องนักตกปลาพาแซบครับ มื้อนี้บ่ได้ไปตกปลาครับผม กลับมาต่างจังหวัด มื้อนี้ก็ไปซื้อไก่อยู่ตลาดมาย่างครับผม เป็นไก่บ้าน ไก่ย่างมันจะออกดำๆ นิดนึง ลืมเบิ่ง เดี๋ยวเลยมากินกับไอ้ตำบักถั่วครับผม ตั้งใจไว้ไปซื้ออึ่งมาต้ม บัดนี้อึ่งก็บ่มีอึ่งไข่ ผมเลยบ่เอาครับ เลยเปลี่ยนใจ เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นไปเบิ่งใหม่ครับ มาๆ ครับพี่น้อง กินข้าวเช้าอยู่บ้าน ไก่ย่างสูตรเชฟสุรกานต์ กับตำบักถั่ว กินกับบักเขือคืน แข้วก็ได้ หมาก็มาเฝ้า เนื้อไก่บ้านคือออกเหนียวๆ นิดนึงครับ แซ่บๆ ไป ลืมพริก ดูกให้หมา ฮ้อน วานกลับมาฮอดเกือบ 3 ทุ่มครับพี่น้องเอ้ย นั่งรถจนบิแข้งสิปั้น เหยียบคลัตช์เหยียบเบรก ออกตี 5 มาฮอดบ้าน 2 ทุ่ม ตอนกลางเว็นแดดฮ้อนครับ เนี่ยกลางคืนนี่หนาวอะ เย็นในเมื่อคืน เดี๋ยวมื้ออื่นสินำล่าหาอึ่งไข่มาต้มใส่ใบขามอ่อน ลืมบอก มะเขือคืนอันนี้แบบแซ่บครับ มันกรอบมากเลย พันธุ์มาจากพี่น้องทางชัยภูมิ เพิ่นเอาพันธุ์มาเพาะ มาปลูก มันกรอบ มันเหนียวคือมะเขือคืนทั่วไป มันกรอบแบบมะเขือเปราะ แต่หากเป็นมะเขือคืน หมาก็มานั่งเฝ้า อยากกินไก่ย่าง ไปไสก็หนีบ่พ้นหมาจักเทื่อ อยู่กรุงเทพฯ ก็หมานำก้น แซ่บครับ เดี๋ยวกินกรอบๆ ย่างไก่ไว้ย่างกรอบๆ กลายเป็นย่างไหม้ <laughs> เดี๋ยวแซ่บคือเก่า เสียงอีกาก็ฮ้องเต็ม มันบ่มีโควิด ซุเทื่อนี่ โอ้ เสียงเพลงดังสนั่น บึ้มบั้ม บึ้มบั้ม มันเงียบกริบ โควิดก็ระบาดหนัก ได้ข่าวว่าขอนแก่นก็มีคนติดหลายอยู่ ล่าสุดก็ยูทูบเบอร์ช่องดูฮี ออกคาว ไก่ย่างน้ำปลาร้า เริ่มมีลมเย็นๆพัดมา เขาก็ซื้อกันออดแอดออดแอด 10 บาท คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็ฝากกดไลค์กดซับให้นะครับ มันก็ช่วงนี้ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเอง การ์ดอย่าตกเพิ่นว่า ไปไสก็ใส่แมส ใส่ผ้าหน้ากากอนามัย สำคัญแข้วเจ้าของถอนทิ้งครับ เหลือคืนเบิดเกลี้ยง เหลือนิดนึง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ